มา
กูดา
เล่นไง
ไปข้างล่างใคร ใครขึ้นรถบัส
วิ่งหนีกันตายเหี้ย
นี่นะ
แดงหาก่อน
มึงเห็นได้ไงสัตว์
อุ้ย ดัดลงระเบิดดัดลงระเบิด ไม่โดน แน่ดัดหายไปไหนแล้ว มาใครจะมา อะไรเด็กกูหลบเข้าห้องได้ แอบก่อน เดี๋ยวแอบก่อน แอบก่อนเดแอบก่อนอุ้ยระเบิด ยกไม่ทัน ไปแล้ว
ไม่เจอเลยแต่ตอนนี้
เหี้ยลง
ไปแล้วเดไปแล้ว เด
ไอ้เหี้ยโป เหี้ยโปมีฉับเลยเมื่อกี้
สัตว์เอ๋
แม่งขี้โกงอ่ะมึงอ่ะ ไหนใครเจอกูอุ้ยจะตก
สัตว์ล็อกหลอกรู้จัก
มา อุ้ย เดี๋ยว มา ไอ้รอนนะ
เฮ้ยขึ้น มาดีกว่าเฮียตัวข้างล่างไม่ดูกว่าแก๊สทีละคน
เฮ้ยเหี้ยมึงอย่าซ้อนกันดิ
เฮ้ยจะตกไอ้เหี้ยเฮ้ยทีละคน
เดี๋ยวกูขึ้นไปหาแป๊บนึงกูจะโอ้ยลื่น
เฮ้ยติดมาก
เดี๋ยวเราก่อนวิ่งอยู่
อุ้ย
ไหนอยู่ไหนกันอยู่ไหนกัน ลัดช็อตลัด เอา
ที่ไม่
เดี๋ยวกูนั่งฟันไอ้สัตว์
แม่งสเต็ปแม่งสุดยอดจริง
ไอ้พวกนั่งฟันเนี่ยสัตว์จะแม่
คนนี้
รอมาก่อนไงรอมาก่อน
เดี๋ยวรอกูขึ้นก่อนสิ
ไหนอยู่ไหนอยู่ไหนกัน
ไอ้เหี้ยบันไดนี่ตายแล้ว
เยอะ
เจ็บเลย
เอาลื่น ลื่น
ไหวสัตว์
รู้ทัน
โดดผิดช่องโดดผิดช่อง
ไม่ซ่อนแอบหรอกว่าซ่อนแอบน่าจะ
ไอ้เหี้ยก็
ไป
นั่งกัน
ไประวังหลังระวังหลัง
โอ้ยจะตก
เฮ้ยใครไม่เล่นระเบิดแตกไอ้เหี้ย
กูนี่วิ่งเลยเอาระเบิดติดมึงเลยแจ็ค
อาไม่ติด
โอ้ยเหี้ยโป๊แม่งฟันกูทีเดียวตายสัตว์โปมีชัด
ผมมี
เหี้ยด่านนี้ไม่ต้องใช้
อุ้ย สัตว์จะ หน่อย
กูจะแอบแล้วนะแอบแล้วนะ
แม่มันปลาหลอกไม่ให้ระเบิดยิง
อุ้ยเหี้ยหลังเข้า
รู้มันรู้
ไอ้คุย
ติดอะไรเนี่ย
วิตะเลิด
เฮ้ยเบียดเดี๋ยวหล่น
เบียดวะ
ยังไม่เจอใครเลย ไอ้เดินอีกแล้ว
อุ้ยเหี้ยตก
ไอ้เหี้ยแสบตา
เว้ยหายแสบกูตายเฉย
เอ้ากูมานี่แม่งอยู่นู่นอะไรของพวกมึงเนี่ย ลุม
ไอ้เหี้ย31บ้า
นั่งตายเลย
ไอ้เลย
ลื่นตลอด
ผักแม่ง
ไอ้ดันอยู่ข้างล่างนะอยู่ข้างล่างกำลังขึ้นบนฐานแดงฐานแดง
เออเนี่ยกำลังขึ้นไปแล้วแจ็คเบลระวังข้างหลังมึงอะมาแล้ว เฮ้ยไอ้ฟองหรือดัด
เอาจะขอทำเกียอะไรล่ะ
ตาย มันฉลาด
เบียดเบียดเบียดไหม
เอาเหี้ยตกตึกตายอีก
เอาไอ้ตก
โอ้โห
ไอเด้
คน extreme เลยสัตว์
ไอเด้หายไปไหน โอ้ยลื่น
หนีดีกว่า
วิ่งไล่จับเวลาตำรวจจับโจรเวลาไอ้เหี้ยจะวิ่งรอบตึก
มาไม่ใครไล่จับได้เฮียไล่จับกูฟันกูเลยนะ
ได้ไล่จับไอเดดิ
เออไล่จับไอเด้มา
อ้าว
เดี๋ยววะไอเด
แม่งโกงวิ่ง ไอ้เหี้ยมันตกเลยกูนี่ตายตลอด
โอ้ย
เด้
ตาย
โคตรขำเลย
ขอรีเลือดก่อนขอรีเลือด
เรียบร้อย
ไอพี่ตก
ใครมันตกมาตายวะเนี่ย
คอมแบบ แบบนั้นไม่ดี
เฮ้ยแล้วใครจะจับเนี่ยแจ็คมาสิ
เดี๋ยวโอ้ยแค่ extreme กว่าไอ้สัตว์ที่โดดข้ามกล่อง
นี่ไง
extreme ลื่นเอา โอ้โห